สวัสดีครับ ผมครูออสนะครับ เป็นครูสอน Ballroom Dance Ballroom Dance เป็นอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดนะครับ ต้องอธิบายก่อนว่าผู้ป่วยเป็นพาร์กินสันเนี่ยมีอาการสั่นเนาะ บางคนอาจจะไม่มีอาการสั่นก็ได้นะ เป็นอาการแบบเดินก้าวสั้นๆถี่ๆ หรือแม้กระทั่งแบบหน้านิ่งๆเฉยๆ ก็เป็นอาการหนึ่งของพาร์กินสัน Ballroom Dance เราเนี่ยไปตอบโจทย์ยังไง ก็ช่วยในลักษณะที่ว่าอย่างแรกเลย การก้าว การเดิน อันนี้เป็นปัจจัยแรกๆที่เราจะช่วยให้ผู้ป่วยได้มีการสั่งการลงมาที่ร่างกายเรา ช่วยให้การก้าวของเราเนี่ยได้ระยะมากขึ้น เราก็จะเริ่มจากการประเมินอาการก่อนว่าผู้ป่วยเนี่ยมีอาการอย่างไรบ้าง บางท่านเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะลุกนั่งได้เป็นอย่างดี บางท่านก็มีอาการ กล้ามเนื้อหดเกร็งในลักษณะงุ้มมาข้างหน้า เราก็จะค่อยๆเริ่มให้กับการเหยียดกล้ามเนื้อ เริ่มจากการเหยียดกล้ามเนื้อแล้วก็ค่อยให้สั่งการ โดยการใช้ดนตรีเข้ามาช่วยบำบัดให้เขาเกิดความบันเทิงในการที่จะได้ทำตัวนี้ได้เป็นระยะเวลานานๆนะครับ เราอาจจะเลือกเพลงที่เขาสนใจ เช่นเป็นเพลงไทยในอดีต หรือเป็นเพลงสากลในยุคที่เขาอยู่เพื่อความสร้างความบันเทิงในเบื้องต้น หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆใช้ การขยับของร่างกายในมุมต่างๆที่จะช่วยให้เขาเนี่ยเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น เขาตอบสนองได้ไวขึ้นนะฮะระยะการก้าวดีขึ้น การเคลื่อนไหวของร่างกายหรือการหดเกร็งเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ คือมีการฟรีของข้อต่อมากขึ้น พูดจาหรือว่าตอบโต้กับ การสนทนาก็ไวขึ้น แต่อันนี้ก็ต้องย้ำนะครับว่าต้องทำควบคู่กันกับการรักษาทางการแพทย์นะครับ เราเป็นแค่แบบว่าเหมือนส่งเสริมทางด้านนี้ อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ ที่คิดว่าการเต้นรำเนี่ยครับ มันเต้นยาก ผมอยากให้มาลองครับ เพราะว่าจริงๆเต้นรำมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ แล้วมันก็ทำตามวัตถุประสงค์ของเราได้หลากหลายมาก Ballroom Dance ของเราเนี่ยมีหลากหลายจังหวะ มีความเร็วที่หลากหลาย การเคลื่อนไหวของร่างกายเป็นสาระสำคัญในการที่เรามาทำพร้อมกันกับการที่มีดนตรีเป็นตัวกำหนดความเร็วของการทำเลยทำให้สมองของเราเนี่ย coordination กับร่างกายเราเป็นอย่างมาก การทำอย่างนั้นนะทำให้ปรับปรุงบุคลิกภาพได้ มวลกระดูกก็จะดีขึ้นครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใหญ่ที่คิดว่าเต้นรำเป็นแค่บันเทิงอย่างเดียว แต่มันเป็นการดูแลสุขภาพด้วย การเต้นรำก็ช่วยในการเผาผลาญแคลอรี่ได้ เป็นการทำให้หัวใจเรานะครับ ได้ทำงานได้เร็วขึ้น หรือเป็น cardio อีกอย่างหนึ่ง เราสามารถที่จะพูดคุยกับตัวคุณครูได้ว่าความต้องการของเราคืออะไร นอกจากความสวยงามแล้ว ยังเป็นการดูแลรักษาสุขภาพด้วย ยังไงก็เรียนเชิญนะครับ